สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินโครงการบ้านสวนริมสระนะคะ บ้านพริกบ้านนาจังหวัดนครนายกเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเลยนะคะ ถนนลาดยางเลยนะคะทำการค้าขายได้ทำธุรกิจได้ทำร้านอาหารได้ทำร้านกาแฟได้ทำร้านซ่อมรถได้นะคะ ถนนโครงการนะคะ ถนนสาธารณะกว้าง แปด เมตร อัดแน่นด้วยหินคลุกอย่างดีนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะเปิ้ลบอกเลยมีทั้งหมด แปด แปลงนะคะ อี หนึ่ง อี สอง นะคะจะติดถนนลาดยางเลยค่ะ เนื้อที่เขาจะเริ่มต้นที่ สองร้อย ตารางวาค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ตารางวาละ สี่พัน บาทนะคะ มีทั้งหมด แปด แปลงนะคะ แปลงจนถึงแปลง อี แปด นะคะ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม อี สี่ อี ห้า อี หก อี เจ็ด อี แปด เลยนะคะ ด้านหลังเลยนะคะ ท่านสังเกตง่ายๆค่ะ บรรยากาศดีโอโซนดีนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีชุมชนรายล้อมหมดเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือดินเราถมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดินเราถมให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมค่ะ เราจะเตรียมพร้อมให้กับทุกท่านเลยนะคะ ด้านหลังแปลงนะคะ ขุดสระน้ำน้ำเขียวใสมรกตมากๆเลยนะคะ เราขุดสระไว้ให้ท้ายแปลงทุกแปลงเลยนะคะสำหรับ ที่ดินบ้านสวนริมสระนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นบอกเลยว่าอยู่ใกล้อะไรบ้างคะอยู่ใกล้วัดจุฬาภรณ์หรือวัดสุ่มไผ่นะคะ อยู่ใกล้ฟาร์มไก่ชนน้ำระพีพัฒน์นะคะ อยู่ใกล้วัดบ้านพริกนะคะ โรงเรียนอนามัยนะคะ อยู่ใกล้วัดหนองจันคามนะคะ อนามัยหนองจันคามนะคะ ท่านสังเกตได้เลยค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ท่านจะมาค้าขายก็ได้ทำธุรกิจก็ได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้พร้อมมากค่ะ perfect มากค่ะ และสวยมากด้วยนะคะทำไมต้องมาซื้อที่ดินจังหวัดนครนายกก็จังหวัดนครนายกนะคะ เมืองธรรมชาติเมืองมรดกเมืองผลไม้นะคะ และเป็นเมืองที่มีแหล่งน้ำใช้ตลอดทั้งปีเพื่อการเกษตร เราขุดสระไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านมีน้ำใช้ทั้งปีแน่นอนนะคะ ไม่ว่าท่านจะมาซื้อไว้เพื่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศนะคะ หรือท่านจะมาทำธุรกิจค้าขายได้เลยนะคะสำหรับแปลงนี้การเดินทางก็แสนจะสะดวกสบายมาจากฟิวเจอร์พาร์คแค่หนึ่งชั่วโมงจะมาถึงยังที่ดินแปลงนี้ค่ะ เราเปิดจองแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้เราเปิดจองแล้วนะคะ ถ้าสนใจนะคะเปิ้ลบอกเลยสวยมากสวยมาก ความสวยไม่รอใครนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เลิศทุกอย่างเลยนะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะ เพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดิน Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด นะคะ แล้วเปิ้ลจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ